สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ วันนี้เราจะมาตามหาอะไรเนาะเนี่ย ให้เรามาเป็นเพื่อนเนี่ย จะมาเอาอะไร นานแล้วที่เราไม่ได้มาที่ตลาดบ้านม่วง โอ้โห ยังคึกคักเหมือนเดิมนะคะเนี่ย โอ้โห ปลาหวาน ปลา เนี่ย ทำสวยนะเนี่ย แพ็คเท่าไหร่คะเนี่ย โอ้โห 100 เดียว เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเหรอคะ อ๋อ เออ เนี่ย
ว่าจะโทรว่าจะแจ้งนายไปแจ้งอยู่
อ่ะ เรามาตามหาสิ่งนี้นะคะ พริก แตงยา 2 โล
ถุงละโลกับครึ่งเหรอคะ
จ้ะ อันนี้ครึ่งเหรอ
จ้ะ
หมดแค่นี้เหรอ
หมด
หรือว่ารวมกัน อันนี้ได้ไหมน่ะ รวมกันราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกัน
เออ ก็เอาอันนี้ก็ได้
เอาอันนั้น อันนี้โลนึง
ไม่เอา ก็คือเอาให้ไม่ได้ 2 โลไง
อ๋อ
เออ ก็คือเอาพริกอันนั้นน่ะ เทรวมกันให้ไม่ได้ 2 โลไง
เข้าใจค่ะ
จ้ะ
เราเอาแบบตะกร้าละโล แต่เอาห้าตะกร้า
อ๋อ อ๋อ เอาก็นึกว่าจะซื้อไปกินเลย ทำไมไม่เอาพี่ 2 โลแล้วพี่
ก็เป็น 5 โล
นั่นแหละอ่ะ
เออ เอา
150 บาท
150
อ่ะ
หรือว่า 100
<laughs> อ๋อ มาตามหาสิ่งนี้
ครับ
ขนมจีนค่ะ
มะนาว เริ่มแพงแล้วบ่
หน้าแพงก็แพงเหลือเกิน หน้าถูกก็ถูกเกิน
เอา
เจ้านี่ใส่แล้วหน่อย
เรามาตามหาสิ่งนี้ สิ่งนี้
เขียนหวยเหรอครับ
ไม่ เขียนราคาของค่ะ สั่งของค่ะ ราคาผักค่ะ
นี่ก็ได้แล้วนะคะ มาตามหาอะไรก็ไม่รู้ ตามไปดูว่าตามหาอะไร
นู่นใหญ่ๆ นะ
เรามาตามหาสิ่งนี้ ดูด้วยเนี่ย โอ้โห สุดยอด นี่ไง สไปซ์ด้วย ใช่แล้ว อ่ะ ไป สุดยอดเลย ความแข็งแรง <laughs> อันนี้มาช่วย มาช่วย
เอาถ่ายคลิปถ่ายคลิป
มาช่วย มาช่วย โอ้โห นี่เลย โอ้โห นี่เลย อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห เนี่ย เออ
เดี๋ยวติดป้ายให้ด้วยนะ น้ำอัดลมครับผม
นี่เลย โอ้ จ้ะ ฝรั่งก็มาช่วย เห็นเราทำ โอ้โห น่ารักมากเลย มีอีกไหมแบบนี้น่ะ แต่มันนอก มีอีกไหมอ่ะ ขอบ้างดิ <laughs> โอ้โห น่ารักมากเลยนี่ นี่ น่าประทับใจเลยนี่ฮะ โอเค โอ้ย thank you หลายๆ thank you หลายๆ ขอบคุณ นี่นะ โอ้โห น่ารักมากเลย บุด อึบ โอ้โห <laughs> โอ้ กูด เออ <laughs> ยิ้ม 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 ยิ้ม
นี่ฮะ อันนี้โรงทานน้ำ
นี่ค่ะ หมดยัง หมดแล้ว หมดแล้วครับ
น้ำ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว หมดแล้ว
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
Thank you.
<laughs> Thank you.
เอ้า อันนี้ใครอ่ะ
อ่ะ
โอ้ สุดหล่อตัวนี้
พริกขี้หนู
What's your name?
เฮ้ย My name is อะไรคะ แล้วทำไมเดินอย่างนั้นอ่ะ อายุ 70 หรือเปล่านี่
หมดสภาพเลย โอ้โห นะคะ
ประมาณแค่ 5 โลนะ
นี่นะคะ
ว่าจะมา 10 โลกว่า
เนี่ยนะคะ ฝรั่งก็มาช่วย โอ้ ดีมากนะ วันก่อนก็ไปกวาดลานวัด จำตำแหน่ง
จำได้ เออ จำได้ เดี๋ยวให้เขาไปจัดการนะ ป้าดา ทำความสะอาดเหรอคะ เอาทำความสะอาดกับปูผ้าปูที่นอน
โอ้ วันนี้จัดเต็มเลยใช่ไหม โอ้โห
ผัดแซ่บกับสั่งมาให้ฉัน
จัดเต็มเลยนะคะ วันนี้นะ เชฟเรา
ราดไข่ราดอะไรตรงนั้นอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ งานอยู่ที่ไออะไรบ้านอะไรนะร้านบ้านบ่อแก้วอะไรงั้นใช่ไหม
นั่นแหละ
เออบ้านบ่อแก้วน่ะ
แต่นี่ก็แทรกเข้าไปเลยตึงเราก็ดูอยู่หัวเราะอย่างนี้แทรกกลางเข้าไปเลย
อืม <laughs> นี่เลย
ใส่ถ้วยดีไหม
เออใส่ถ้วยใหญ่ๆโอ้ยใส่ถ้วยใส่ถ้วยเดี๋ยวมันหก
เขาเลยอะไรที่หนูกินจานเดียวก่อนเดี๋ยวจะตักป้าแค่ไว้เฮีย
อ๋อ
อ๋อ อ่ะ
เออไอ้พึง
เฮ้ย
อ๋อ
จานแล่นไปเลย
ใจเย็น
อ๋อ
ใครทำน้ำยาใครทำ
อร่อย
ป้าสบ้าน
ยาอร่อย
เออนั่นแหละ จานใหญ่ๆนั่นแหละ
ได้ช้อนกันไปมั่งยังอ่ะ
คุยไปล้างช้อนอยู่
อ๋อเอาตัวเล็กเกินมองไม่เห็น
นับแล้ว อืมคนนี้ก่อนนะ
พอดีได้กินขนมจีน
ไม่ได้จานแบ่งนะคะพี่กี่ใบ
นี่ค่ะ นี่นะคะ
สีจำปา
ทานข้าวจ้า
จาน ไปสามจ้ะ
อืม อืม นี่เราก็เก็บในสวนมาอัมปดาอยู่ตรงโน้นบ้านป้าอ้วน
ไอแพด
เออเนี่ยจะไปเอากะเพราที่
อ๋อกระเพราแดงใช่ไหม
ใช่ใช่ เนี่ยกะเพราแดงเนี่ยที่บ้านป้าอ้วน
ไปเลยไปเอาเยอะๆเลย
ใช่บอกว่าไปตัดเลยตัดเอาเลย
อันนี้ผ้าเช็ดช้อน
อ่ะนี่ค่ะ
ฮะ เขาเช็ดโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเหม็นคาว
มี
หืม
ผ้าเช็ดช้อนไหมคะ
หืม กระดาษทิชชู่เดี๋ยวหาให้หา
เอามะเขือเทศมาล้างใส่ตะกร้าสิแม่จ๋า
อ่ะ นี่ น้ำขนมจีน
มาแล้วก็ดึงใช้เลยนะจ๊ะ
สุดยอดโอ้โห สงสัยจะรอนานนะ สงสัยจะรอเรานานนะมาก็จัดเลย อ่ะเดี๋ยวจัดให้ นะคะเตรียมก่อนเตรียมก่อน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ